สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ ครูจะพาทุกคนมาทำชาเปลือกกาแฟค่ะ นี่ก็คือเปลือกกาแฟที่แกะออกจากเมล็ดนะคะ เป็นกาแฟที่สุกเป็นเชอร์รี่นะคะ เปลือกของมันก็จะแดงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาอบสัก 15 นาทีนะคะทุกคน เพื่อให้เปลือกเนี่ยมันแห้งนะคะ ถ้าไม่มีเตาอบนะคะ เราก็เอาไปตากแดดก็ได้ค่ะ อบครบเวลาแล้วก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปคั่วกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อให้ความหวานในเมล็ดกาแฟเนี่ยมันออกมาชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มความหอมให้กับชาเปลือกกาแฟของเราด้วยค่ะ นี่นะคะ ก็จะคั่วไปสักระยะหนึ่งในไฟอ่อนๆนะคะ ทุกคน ไม่งั้นมันจะไหม้ได้นะคะ นี่ค่ะ คั่วได้ที่แล้วนะคะ กลิ่นหอมก็จะมาเลยค่ะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดื่มกันค่ะทุกคน รสชาติที่ได้ออกมาเนี่ยคือจะมีความหวานหอมนะคะ แล้วก็มีรสฝาดนิดหน่อยนะคะ แล้วนอกจากว่าจะอร่อยแล้วนะคะ ชาดอก เอ้ย ไม่ใช่ชาดอกกาแฟนะคะ ชาเปลือกกาแฟก็ยังมีประโยชน์มากมายทีเดียวนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือมีสารต้านอนุมูลอิสระป้องกันโรคมะเร็งนะคะ ช่วยทำให้เราอะนอนหลับสบายมากขึ้นในตอนกลางคืนนะคะ คือนอนหลับสนิทมากขึ้น แล้วยังช่วยลดไขมันในเส้นเลือดได้อีกนะคะทุกคน เรียกได้ว่านอกจากอร่อยแล้วยังมีประโยชน์มากมายอีกด้วยค่ะทุกคน